แล้วต้องสอบเข้าไหมคะพี่คิม
คือน้องๆที่สนใจเนี่ยจะต้องจบสายการเรียน
ก็จะมีทุนเรียนดีนะคะ ก็
เรื่องอุปกรณ์นะเป็นยังไงบ้างพี่หยก
คือเรียกได้ว่าครบจบที่รังสิตเลยเนาะ
ถ้าจะเรียนคณะเทคนิคการแพทย์ของมหาวิทยาลัยรังสิตเนี่ยต้องจบสายอะไรมาคะ
คือน้องๆที่สนใจเนี่ยจะต้องจบสายการเรียนคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ค่ะ แล้วก็คณะของเรานะจะไม่รับสายศิลป์ค่ะ
แล้วคณะเนี้ยมีสาขาอะไรบ้างคะ
สำหรับสาขาของคณะเทคนิคการแพทย์ม.รังสิตของเรานะคะ ก็คือมีสาขาเดียวกันก็คือสาขาเทคนิคการแพทย์ค่ะ
ต้องสอบเข้าไหมคะพี่คิม
อย่างการสอบเข้าเนาะพี่คิมจะแบ่งออกเป็น2แบบแบบแรกเนาะแบบแรกคือการรับตรงกับมหาวิทยาลัยรังสิตคือน้องๆที่สนใจเนี่ยจะต้องยื่นเกรดเข้ามาทำการสัมภาษณ์ต่อไปแล้วยกตัวอย่างว่าพี่อรินเนี่ยเขาเข้ามาในรอบสัมภาษณ์
พี่อลินนะคะก็คือเข้ามาในรอบ portfolio หรือว่ารอบสัมภาษณ์นะคะก็คือเขาจะเน้นในเรื่องของคัดเลือกตอนสัมภาษณ์มากกว่าค่ะก็คือจะเป็นแบบเขาจะให้บทความเป็นภาษาอังกฤษมาก็ให้ตัวเราเนี่ยแปลเป็นตามความเข้าใจของเราเป็นศัพท์ง่ายๆเลยค่ะ
ค่ะแล้วอย่างพี่กับพี่คิมเนี่ยเราสองคนเข้ามาในรอบของ
ใช่ค่ะ
admission นะคะก็คือของระบบ
ใช่แล้ว
TCAS ค่ะก็คือในปัจจุบันนะคะก็จะเป็นการสอบ TGAT TPAT นะคะแต่ว่าส่มัยก่อนพี่กับพี่คิมเนี่ยเราจะสอบ GAT PAT ค่ะ
ใช จะเป็นแกดแพด
แล้วคณะนี้เขากำหนดเกรดไหมคะ
จะต้องมีเกรดเฉลี่ยขั้นต่ำ 2.75 ขึ้นไป แล้วก็หมวดวิทยาศาสตร์ของเราเนี่ยนะคะ หมวดวิทยาศาสตร์เนี่ยต้องได้ 2.50 ขึ้นไป แล้วพี่ก็จะมาพูดถึงคะแนน TGAT TPAT ที่น้องๆก็ต้องยื่นเพิ่มเติมด้วยเนาะ
ที่สำคัญที่สุดเลยนะคะคณะนี้นะคะน้องๆต้องไม่มีภาวะตาบอดสีค่ะเพราะว่าเวลาเรียนนะคะเราจะใช้ตาเป็นส่วนสำคัญมากเลยค่ะ
ใช่ คือมันเป็นสิ่งสำคัญเนาะการคัดแยกสีต่างๆเนี่ยน้องๆก็ต้อง
ใช่
ตรวจสอบตัวเองนิดนึงว่าเราน่ะผ่านเกณฑ์หรือเปล่าที่อยากจะเรียนเข้าแบบในคณะนี้
คณะนี้มีทุนอะไรบ้างอะคะ
ก็จะมีทุนเรียนดีนะคะก็คือทุน 50% ค่ะคือได้รับยกเว้นค่าบำรุงการรักษาและค่าหน่วยกิต 50% ค่ะแต่ว่าน้องๆนะคะต้องรักษาเกรดเฉลี่ยไม่ต่ำกว่า 3.00 ในทุกเทอมค่ะซึ่งถ้าเราได้มาเรียนคณะนี้แล้วนะคะก็คือถ้าเราสนใจทุนเราจะได้สัมภาษณ์กับอาจารย์ของคณะเราค่ะ
ก็ถือว่าน้องๆไม่ต้องห่วงเลยเนาะที่จะเข้าม.รังสิตเนี่ยเรายังมี่ทุนมากมาย
ใช ใช่ค่ะแล้วมีอีกทุนหนึ่งนะคะก็คือทุนจากกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาค่ะ
แล้วในเรื่องการเรียนนะคะคณะเนี้ยเขาเรียนกันกี่ปีอะคะเรียนอะไรกันบ้างอะคะ
คณะเทคนิคการแพทย์ของเราเนาะตามหลักสูตรเราจะเรียนทั้งหมด 4 ปี 7 วิชาหลักๆ เริ่มวิชาแรกเนาะก็คือ Clinical Microbiology ก็คือจุลชีววิทยา Clinical Immunology ก็คือวิชา ภูมิคุ้มกันวิทยา แล้วก็ส่วนที่ 3 จะเป็น Hematology ใช่ไหมพี่หยก
ใช่ ส่วนวิชาถัดมานะคะคือ Clinical Chemistry ค่ะ ก็คือเคมีคลินิกค่ะ ส่วนวิชาที่ 5 นะคะ Medical Parasite ค่ะ ปรสิตวิทยา ส่วนวิชาที่ 6 นะคะ ก็คือ Blood Bank ธนาคารเลือดค่ะ 7 นะคะ Urine and Body Fluid ค่ะ ก็คือตรวจวินิจฉัยปัสสาวะ และสารน้ำในต่างๆในร่างกายค่ะ
แล้วถ้ามีผู้ปกครองหรือน้องๆอะค่ะสนใจอยากจะทราบเรื่องค่าเทอมอะค่ะสามารถดูจากที่ไหนได้บ้างคะ
ส่วนน้องๆ หรือผู้ปกครองนะคะ ที่สนใจจะเข้าเรียนที่คณะเทคนิคการแพทย์ม.รังสิตของเราเนาะก็สามารถติดตามดูเพิ่มเติมได้จากลิงก์ด้านล่างใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะ
การใช้ชีวิตในระหว่างเรียนเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างคะ
เรื่องการใช้ชีวิตระหว่างเรียนอยากจะบอกว่าเก็บเวลานอนค่ะ อย่าอยู่แต่ห้องออกไปข้างนอกบ้าง ออกไปทำกิจกรรมที่มอ ออกไปเที่ยวกับเพื่อน เพราะว่าช่วงปีหนึ่งเนี่ยปรับพื้นฐานเหมือนเนื้อหามปลายทั่วไปแต่ลึกขึ้นนิดหน่อย
เพราะว่าถ้าเราขึ้นปี 3 ปี 4 ขึ้นมาเนี่ยบอกเลยว่าเนื้อหายากมากๆเลยค่ะ
ใช่
ด้วยความที่เนื้อหาเรามันลึกแล้วก็ละเอียดอ่อนนะคะ ก็คือมีการทำแลบทุกวันเลยเนาะ
เวลาที่เราเข้าแลบอย่างเงี้ยเราก็ได้ความรู้ฝึกประสบการณ์ไปด้วย เหมือนพวกเราเข้ามาเรียน 3 ปีแล้วเนี่ย เราอาจจะมีวิชาที่ถนัดบ้างไม่ถนัดบ้าง แต่ทั้งเพื่อนๆทุกคนอาจารย์ทุกคน support น้องๆหมดเลยค่ะ
พอเริ่มสอบก็คือพวกพี่ตั้งโต๊ะกันแล้ว เราต้องแบ่งเวลามาทวนหนังสือจริงๆค่ะ ไม่งั้นก็คือแบบเรา
อืมใช่ใช่
จะเรียนต่อแบบไม่รู้เรื่องนะคะ
เรื่องอุปกรณ์อะเป็นยังไงบ้างพี่หยก
ก็คือเรียกได้ว่าครบจบที่รังสิตเลยเนาะก็คือแบบครบครันคือกล้อง1ตัวก็คือ1คน1ตัวเลยค่ะ
อืม คือเราจ่ายค่าเทอมมาเนี่ยคุ้มแน่นอนค่ะไม่ต้องห่วงเลยมหาวิทยาลัย่เรา
ใช แถมยังทันสมัยมากด้วยค่ะ
ใช่
ในส่วนของการฝึกงานนะคะ ก็คือจะอยู่ในช่วงของปี 4 ค่ะ ก็คือเราจะได้ฝึกงานกับทางโรงพยาบาลค่ะ ที่ได้ผ่านการรับรองมาตรฐานค่ะ
คณะนี้สาขานี้อะค่ะจบไปเนี่ยทำอาชีพอะไรได้บ้างคะ
เป็นนักเทคนิคการแพทย์ประจำห้องปฏิบัติการทางโรงพยาบาลหน่วยงานต่างๆนะคะ
อ่า
ก็คือเราจะคอยเจาะเลือดคนไข้นะคะ ตรวจสารต่างๆเนาะ แล้วก็นักวิทยาศาสตร์ทางด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์ค่ะ ผู้วิเคราะห์สารพิษในโรงงานอุตสาหกรรมและสิ่งแวดล้อมค่ะ
ผู้เชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์หรือตัวแทนในบริษัทจำหน่ายอุปกรณ์และเครื่องมือวิทยาศาสตร์ค่ะแล้วน้องๆก็ยังเป็นผู้ควบคุมคุณภาพผลิตภัณฑ์อาหารเครื่องดื่มและยาได้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังสามารถไปต่อยอดเป็นผู้ประเมินภาวะสุขภาพเช่นผู้พิจารณารับประกันในบริษัทประกันชีวิตและผู้ให้คำปรึกษาทางด้านโทรเวชค่ะ
อีกทางเลือกหนึ่งเลยเนาะก็คือการเรียนต่อปริญญาโทปริญญาเอกเนาะก็คือเพื่อที่จะได้กลับมาเป็นอาจารย์ได้นะคะ
อืม
น้องๆที่สนใจอะค่ะสามารถสมัครเรียนได้จากช่องทางไหนได้บ้างคะ
ค่ะน้องๆที่สนใจนะคะ สามารถมาติดต่อที่ตึก1ได้ค่ะของมหาวิทยาลัยรังสิตนะคะ หรือสมัครออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยค่ะ ซึ่งเดี๋ยวพวกพี่เนี่ยจะแนบลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะคะ
น้องๆหรือเพื่อนๆนะคะที่ต้องการสอบถามอะไรเกี่ยวกับคณะเทคนิคการแพทย์ของมหาวิทยาลัยรังสิตนะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ หรือติดต่อที่ Facebook ของคณะเทคนิคการแพทย์ และ Facebook หรือ LINE Official ของมหาวิทยาลัยรังสิตได้เลยค่ะ แล้วเจอกันที่ม.รังสิตนะคะ บ๊ายบาย